อืม เดี๋ยวก่อนสิคะ ว่าที่ภรรยาพี่ไปต่างจังหวัดกลับมาวันไหนหรอ
อีกสักสองวันมั้ง ทำไม กินพี่เบื่อแล้วเหรอ
เปล่า ก็แค่คิดว่าถ้าพี่แต่งงานไปแล้ว เราก็คงไม่ได้กินกันแล้วสิ
อย่าน้อยใจไปเลยนะ ยังไง พี่ก็มีวิธีปลีกตัวมาหาปายได้อยู่แล้ว
จริงเหรอคะ
จริงสิ
งั้น